ไปดู Magia Record กันหรือยังเอ่ย ลองตามไปดูได้ที่แอป Bilibili และ Ais Play นะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ Magia Record EP แรก on air ไปนะ ก็คือสิ่งแรกที่เราได้จาก EP 1 นะคะ ก็คือปริศนาที่ว่าทำไมน้องอุยถึงมาปรากฏตัว แล้วถึงพูดกับโฮมุระเรื่องว่าไปที่คามิฮามะกันเถอะ ซึ่งตรงเนี้ยเราว่ามันเหมือนกับจุดเริ่มต้นของในเกม Magia Record เลยนะ เพราะว่าคือเราอะเล่นเกมไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยไปดูของ YouTube ของคนอื่นมา แล้วเหมือนจุดเริ่มต้นมันก็จะประมาณเนี้ยนะ ฉากประทับใจของเราไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ก็คือฉากที่โฮมุระแล้วก็มาโดกะเข้ามามีบทบาทนะ แล้วก็เป็นฉากที่ทั้งสองคนสู้กับแม่มด ซึ่งแม่มดตัวเนี้ยโผล่มาในตอนที่ 10 ของเนื้อเรื่องหลักของมาโดกะด้วย ฉากประทับใจหนึ่งก็คือฉากที่แบบว่าตอนแรกที่สู้กันอะเหมือนกับมาโดกะสู้อยู่กับโฮมุระสองคนใช่ไหมแล้วเหมือนพอแบบมาโดกะเสียท่าปุ๊บไซยากะก็เข้ามาช่วย แล้วก็ช่วยโฮมุระด้วย แล้วแบบไซยากะก็เหมือนกับบ่นโฮมุระว่าเนี่ยเสนอตัวจะช่วยแล้วทำไมพอถึงเวลาจริงๆถึงช่วยไม่ได้ล่ะ แบบนี้ก็เป็นตัวถ่วงนะ แล้วเหมือนกับแบบไซยากะก็แบบเอ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน แล้วก็คือเหมือนกับมาโดกะก็พูดมาคำนึงกับไซยากะว่าเนี่ย รู้ไหมว่าถ้าไซยากะจังช่วยโฮมุระจังไปเดี๋ยวโฮมุระจังก็ช่วยคืน แล้วสุดท้ายมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ทุกคน มันเป็นฉากที่แบบว่าไซยากะเสียท่าไงแล้วแบบว่าโฮมุระก็พุ่งเข้ามาแบบคุณมิกกี้ แล้วก็แบบจับ แล้วโฮมุระก็กดหยุดเวลา ชอบฉากนั้นมาก คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะซีรีส์หลักอะมันทำให้เหมือนกับเราชอบมามิไซยากะเคียวโกะ แล้วพอเรามาชอบโฮมุระแล้วก็แบบ มันเหมือนแบบทำให้เราชอบทีละคนทีละคนทีละคน แล้วคือไซยากะเป็นตัวละครที่เหมือนกับความคิดอะเขาขัดแย้งกับโฮมุระมาตลอดเราก็แบบจากตอนแรกอะเราชอบอาวุธของไซยากะนะเราชอบดาบใช่ไหมแล้วเหมือนกับตอนหลังอะพอ คิดมันขัดแย้งกันนะทุกคนเราก็เลยกลายเป็นแบบเรายิ่งไม่ชอบไซยากะเลยจากตอนแรกที่แบบ เอ้ยตอนแรกแบบ เขาเรียกไงนะเป็นคนที่แบบ ร่าเริงแจ่มใสแล้วแบบเจอเรื่องคามิโจเคียวสุเกะนั่นก็คือแบบอันนั้นคือ drop ประมาณหนึ่งแล้วนะ แล้วพอตอนที่ 10อะดันมาเฉลยตอนหลังว่าแบบไซยากะมาความคิดขัดกับโฮมุระอย่างหนึ่งก็แบบเราก็เลยเหมือนกับกลายเป็นไม่ชอบไซยากะไป แต่พอมาเห็นฉากนี้คือแบบดีใจ คือแบบ ถามว่าจริง ๆ เกลียดไซยากะไหมก็ไม่ได้เกลียดขนาดนั้น คือเราอยากให้สองคนเนี้ยเขาดีกันสักที แล้วแบบพอตอนเห็นตอนเลบิเลียนก็แบบเอ้ยเหมือนจะดีกันมาแล้วนิดนึง แล้วพอตอนจบเปลี่ยนเท่านั้นแล้วก็แบบคู่นี้สงสัยไม่มีทางดีกันได้แน่ๆเลยอะไซยากะกับโฮมุระเนี่ย แล้วพอมันมีฉากนี้เข้ามา เป็นฉากที่แบบว่าโฮมุระเอยไซยากะหิ้วโฮมุระไปแล้วก็แบบเดินไปจับตัวมาโดกะที่ถูกหยุดเวลาไว้แล้วก็เหมือนกับแบบขอบคุณนะมาโดกะ แล้วก็แบบเราไปลุยกันไปจัดการแม่มดตัวนี้ด้วยกันก็คือแบบเฮ้ยมันเป็นฉากที่แบบว่าทุกคนเหมือนกับเปิดใจให้กันแล้วอะคือมาโดกะเขาแบบเป็นตัวปลุกพลังให้เพื่อนๆเขาอยู่แล้วแต่พอมีโฮมุระเข้ามาคือมันเป็นฉากที่แบบว่าโฮมุระเขาบอกความจริงไซยากะเรื่อง ที่ว่าเวทมนต์จริงๆของโฮมุระคือการหยุดเวลาใช่ไหมคือแบบเรารู้สึกแบบในที่สุดคู่นี้ก็แบบมีอะไรที่แบบว่ามันดีๆสักทีนึงที่แบบว่าเปิดใจให้กันได้แล้ว ก็คือโฮมุระตอนนี้ก็คือดูเป็นน้องมากน่ารัก ใครให้ทำอะไรก็ทำดูแบบว่าถึงจะมีเย็นชานิดหน่อยตอนที่แบบกำลังคิดกับตัวเองอยู่ก็เถอะนะ ส่วนรอบนี้ก็คือไซยากะดูแบบ ดูเท่มาก ดาบก็เท่อยู่ก็คือ จริงๆตอนแรกอะบทมันปูมาให้เราชอบไซยากะอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอเนื้อเรื่องมันบิดอะเหมือนกับพลิกให้โฮมุระเป็นเหมือนกับฝ่ายถูกอะไรเงี้ย มันก็เลยดูเหมือนไซยากะดูเป็นคนผิดในสายตาเราไปเลย แต่พอตอนนี้แบบดูไซยากะดูเท่มากให้อภัยให้อภัยเลย skill การปล่อยคมดาบอีกเท่มาก จริงๆท่านี้มันควรได้ใช้ตั้งแต่ตอน มาโดกะภาคแรกแล้ว ส่วนมาโดกะนี่ไม่ต้องพูดถึงเขาอยู่แล้ว เขาเป็นแบบแสงสว่างของทีมพระอาทิตย์ของทีมคนที่แบบว่าคอยรวมทีมให้ไปในทางเดียวกันอยู่แล้ว คือถ้า มาโดกะเป็นไม่ได้พูดกับไซยากะแบบนั้นอะใครจะไปรู้ไซยากะอาจจะทะเลาะกับโฮมุระไปตั้งแต่ EP นี้เลยก็ได้ EP 1เนี่ย แต่แบบกลายเป็นมาโดกะพูดแล้วมันดูแบบเรื่องมันดูดีขึ้นสถานการณ์มันดูแบบทุเลาลงเลยอะจากตอนแรกที่มันแย่แล้วอะ อาจจะเอาเป็นว่ารอดูพระแม่องค์ลงนะคะว่าแบบว่าพระแม่จะมาเมื่อไหร่เนาะรออยู่นะคะ มูระก็คือน่ารักมากน่ารักจริงๆน่ารักที่สุดน่ารักแบบไม่รู้จะพูดว่าน่ารักยังไงแล้วก็คือกล้องก็แบบ พยายามช่วยโฮมุระมากโฟกัสโฮมุระมากว่าแบบเวลาโฮมุระยิ้มนี่คือแบบว่ามันน่ารักมากอะไรเงี้ย ดูจนรู้สึกว่าอย่าให้กลับไปเย็นชาเหมือนเดิมเลยนะ เป็นอย่างนี้ก็น่ารักอยู่แล้วนะ จริงๆ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้า Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เวลามีการแจ้งเตือนเราอัพคลิปมันจะได้ขึ้นเนาะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย มาตาเนะ